ถนนแทบพังครับ เจอเซาะร่องน้ำ นี่ครับ หน่อยใหญ่ครับ แต่ว่ามันตกค่อยๆนะครับ มันตกไม่แรงเห็นไหม นี่ครับ เราก็จะเก็บไปทำอาหารนะครับ นี่ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย งามมากเลยครับ ดูยอดนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับ แช่น้ำไว้เลย ล้างดิน เสร็จแล้วนะครับ อันนี้พร้อมที่จะ สวัสดีครับผม มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับ วันนี้ โอสายลุยจะพาไป เก็บหน่อโจดนะครับผมเดี๋ยวไปดูครับนี่ครับ นี่จะเป็นข้างทางครับก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาเชิญชมครับว่าผมจะพาทำอะไรในป่า นี่ครับ นี่จะเป็นป่านะครับผม เราจะพาไปชมเก็บหน่อโจดนะครับ วิถีชาวบ้าน ยามวันว่างนะครับ ผม ก็จะมาหาเก็บหน่อโจดนะครับ นี่ครับ เพื่อไปทำอาหารไปกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปเชิญชมด้านในกัน นี่นะครับผม ก็จะไปหาหน่อโจดนะครับ ก็ต้องผ่านป่านะครับ ผ่านป่าเข้ามาเนี่ยครับ นี่ ก็ ด้านในนี้จะไม่มีรถสักคันเลยนะครับ โน่นกระรอกวิ่งอยู่ข้างหน้า
ต้นไม้น่ะ
ดูทางในป่านะครับ นี่เข้ามาตั้งไกลแล้วนะครับนี่ 7-8 โลแล้วนะครับ เนี่ย ผมเข้ามาเนี่ย7 โล 8 โลแล้วเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ถนนแทบพังครับ เจอเซาะร่องน้ำ คนไม่เคยมาอย่าเข้ามานะครับ ไกลนะครับ ผมบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวได้
ไกลแล้วก็เปี่ยวด้วยนะครับ ถนน นี่ครับ ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่อย่าเข้ามาเด้อ
โอ
โหดูดิ้
โอ้
สุดยอดเลยครับ
เสาะซ้ายเสาะ ขวา
ร่องทางก็โดนเซาะจะพังหมดแล้ว นี่นะครับจะเป็นป่าหน่อโจดนะครับ ก็ นี่ครับ นี่ครับ เราจะเอา หน่ออย่างเงี้ยครับ นี่ครับ หักไปเลย นี่ครับเอาหน่ออ่อนๆนะครับผม เราจะไม่เอาหน่อแก่ เอาอ่อนๆนะครับ หน่องามๆหน่องามๆใหญ่ๆนะครับ นี่ครับนี่ เอาหน่ออ่อนๆมัน นี่ นี่นะครับหน่อใหญ่ นี่ นี่ครับหน่องามๆ หน่อใหญ่ นี่นะครับหน่อใหญ่ๆนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ หน่อใหญ่ๆครับ นี่ นี่ครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย นี่ครับดูครับดูหน่อครับ นี่ครับ เท่าเกือบดูดิ โอ้โหหน่อสุดยอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับวิถีชาวบ้านนะครับผม <coughs> ถึงฤดูหน้าหน่อโจดออกเราก็มาหาหน่อโจดนะครับ เอาไปไว้แกงนะครับทำเป็นอาหาร ก็วันนี้ฝนจะตกนะครับ แต่ตกไม่แรงนะครับผมออกหาได้ นู่นครับอีกหน่อหนึ่งหน่อใหญ่อยู่ นี่ครับ นี่ออกมาสายแล้วนะครับ ถ้าออกมาเช้าๆนี่ผมว่าโอ้โห น่าจะมัน นี่ขนาดผมออกมาสายผมยัง เจอแต่หน่อใหญ่ ว่างก็ นี่นะครับ เข้าป่าหน่อโจด นี่ฝนตกนะครับ จะเห็นว่าฝนรินนะครับผม ดูฟ้านะครับ มืดเลย แต่ว่ามันตกค่อยๆนะครับ มันตกไม่แรงมาก ตกลินลิน
ลอยลอย
นี่นะครับ ก็ยามว่างนะครับผม ก็เข้าป่านะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าหน่อโจดนะครับ ก็มาหาหน่อโจดนะครับผม เอาไปทำเป็นอาหารนี่ครับ อยู่แบบชีวิตบ้าน นอกบ้านๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ว่างปุ๊บเราก็เข้าป่าหาแนวกินนะครับผม ก็ได้กินจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ช่วงนี้ยิ่งยุคนี้ด้วยต้องประหยัดนะครับผมเซฟนะครับ หน่อน้อยๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเอาไปทำกินได้อยู่ นี่ครับหน่ออย่างนี้ก็ได้นี่ กำลังอ่อนๆครับอ่อนแล้วก็ไปนั่งปอก เดี๋ยวเรากลับไปเก็บไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องไปปอกอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งปอก
ปอก เขียนปอกก็ได้
นี่ครับ
เขียนหน่อยแขนไม่ถึง แขน
นี่ครับจะเป็นย่ามอย่างนี้ครับผมใส่ย่ามอย่างนี้
นั่นน่ะ โอ้ นั่นน่ะหนอน เอาไม่ถึง
หลบดิครับ มัวแต่ชี้อยู่นั่น
ขาสั่น
รู้จังเด็ดเอาเด็ดเอา ดูครับ
ขาสั่นจะเอาเด่น
ครับผมก็เดี๋ยวผม ไปดูนี่ครับนี่หน่อใหญ่เห็นไหม นี่ครับ กิโลละ200เลยนะครับผมจะบอกให้ ถ้าไปซื้อเขากินแบบปอกแล้วเนี่ย ปอกเสร็จแล้วนี่โลละ200นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ
ดีขึ้นเยอะ
เข้าป่าก็
เยอะขึ้น
แนวกินเยอะครับนี่ครับจะมีผักกระทกโลกด้วยนะครับนี่ คล้ายๆผักหวานนะครับนี่ นี่ครับ
เดี๋ยวเอามีดมาเลยเนาะ
นี่ครับ งามมาก คล้ายๆผักหวานนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปทำอาหารนะครับผม นี่ครับเนี่ย ยอดงามมากเลยเนี่ย นะครับ เราก็จะเก็บไปทำอาหารนะครับนี่ ยอดอวบทั้งนั้นเลย นี่นะครับ
นี่แหละว่าไอ้บีมันเอามาให้ เขากระบาดกับผักหวาน แกงซะ
ยอดงามๆครับเนี่ย กำลังขึ้นเลย นี่นะครับ ผักกระทกลก งามๆครับผม นี่ โอ้ นี่ครับอยู่ในป่านะครับ ยอดงามมากฝนตกใหม่ๆสุดยอดครับ ก็ อะไรกินได้ก็เก็บไปนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผักนะครับผักกระทกลกไม่ว่าจะเป็น หน่อโจดนะครับกินได้หมดนี่ครับ ไปกันครับไปต่อครับ นี่นะครับ โอ้โหอย่างงามเลยนี่กำหนึ่งนะครับ ถ้าหาไปขายได้เนี่ยโอ้โหน่าจะสุดยอดเลยเนี่ย งามมากเลยครับดูยอดนะครับเนี่ย นี่นะครับ เข้าป่าได้ลูกกระสังด้วย นี่ ลูกกระสังครับทุกวันนี้ก็หาดูยากนะครับผม นี่จะอยู่ในป่านี่ครับดูต้นมัน นี่ครับ ในป่านี้ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมครับต้นกระสัง
ส่งอะไร
นี่ ทุกวันนี้หาดูยาก
ไม่ได้
นี่ครับ
เดี๋ยวเหมือนดอกตรง ในมันแตกยอดแห้ง
หอมครับหอม
พอไงนั่นไง เนาะ
นี่ครับนี่นะครับผมหลังจากเข้าป่ามานะครับนี่นะครับผมผลงานที่ไปหามาวันนี้นะครับ จะเป็นกระมังนะครับผม นี่ครับจะเป็น หน่อใหญ่ๆนะครับนี่ ครับ นี่จะเป็นหน่อโจดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะมานั่งปอก ก็เดี๋ยวจะมาปอกกันอีกครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมกัน นี่นะครับผมก็เวลาปอกเราก็จะใส่น้ำไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย ใส่น้ำไว้เพราะว่า มันจะได้สดนะครับผมมันจะได้ไม่เหี่ยว ถ้าไม่งั้นเราปอกกว่าจะหมดมันก็จะเหี่ยวนะครับแช่น้ำไว้เลยล้างดินไปในตัวด้วย โอ้ ดูนะครับหน่อใหญ่ๆด้วยนี่ ดูครับ หน่อใหญ่มาก
อร่อยกว่าหน่อไม้
นี่ ครับ นี่กำลังนั่งปอกเลยครับ มาถึงก็ต้องมานั่งปอกอีกนะครับกว่าจะได้ขาย ไม่ใช่ว่าไปเก็บมาขายเลยไม่ใช่นะครับก็คือ หามาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมานั่งปอกแล้วก็นี่ครับอุปกรณ์นี่ครับมีดน้อยนี่
นิดหน่อย
ครับมีดน้อยมานั่งปอกกว่าจะได้นะครับใช้เวลานานอยู่
นิดหน่อย
มีดเล็กๆเนี่ยครับ
ยังโกนยัง
นี่นะครับ เราก็จะมานั่งปอกกันอีกนะครับนี่
ค่ะ
หนาวดา
อืม หนาวค่ะหนาว
อากาศก็หนาวนะครับ
โคราชหนาวมาก
โคราชหนาวนะครับโคราชหนาว นี่นะครับเราก็ต้องมานั่งปอก หน่อ กว่าจะได้แต่ละโลนะ
อ่อนอ่อน
โลละ200
บางเจ้าก็ขาย250
โลละ200นะครับบางเจ้าก็250นี่ครับดูครับกว่าจะได้แต่ละชิ้น ยอมรับเด้ มันจะโทษว่าของเขาหนึ่งเด้ แต่เองไปแต่เช้าน่ะเองคงจะได้หนอประมาณนี้เนาะแล้วก็ยาวๆเนาะ ครับผมก็นี่ครับหลังจากนั่งปอกมานาน ก็นี่ครับหมดถังละ นี่ ครับ นี่จะเป็น เปลือกมันนะครับ นี่จะเป็นเปลือกมัน นี่ครับ นี่จะเป็นเปลือกครับนี่มีประโยชน์นี่ปอกเสร็จปุ๊บไม่ใช่ว่าจะทิ้งนะครับ เอาไปให้งัวต่อนะครับนี่ มีประโยชน์ทั้งนั้น แล้วก็นี่ครับที่เราปอกแล้ว โอ้ยสุดยอดดูดิ นี่ปอกเสร็จแล้วนะครับอันนี้พร้อมที่จะ ไปขายได้เลย นี่ครับ นี่ที่เราปอกนะครับผม ก็ โอเคเลยนะครับผมหน่อ มันจะออกแบบอ่อนๆอ่อนมากครับนี่ที่เก็บมานี่อ่อนจริงๆดูนะครับ โอ้โหได้เยอะอยู่นะครับนี่
ขาว หน่อใหญ่ๆ
ปอกออกมาแล้วได้เยอะเลย นี่ดูครับหน่อมีแต่สวยๆงามๆนี่ยังอยู่ในนี้ครับนี่ยังไม่ได้ตัดนี่
ขาว
สุดยอดครับผม ผลงานวันนี้ นี่ ดู นั่งอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรก็นั่งปอกไปเรื่อยๆครับ สุดยอดอูจัง เฮ้อหน้าเขาปอกล็อกเลย หนาวนี่ไง
หนาวอยู่ นะเขาปกล็อกเลยนะ
นี่ครับ นิดไปแค่แป๊บเดียวนะครับ ได้กลับมาได้อาหารกินละ โอเค
ครับผมตอนนี้ก็รู้สึกจะอากาศจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ก็จะเตรียมตัวกลับนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามารับชมนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเตรียมกลับแล้วนะครับ ก็ออกหากินก็พอได้พอหมานอยู่นะครับวันนี้ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็อย่าลืม ติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ